อะไรลูก ของมือสองร้านมือสองของเยอะมาก ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่มากอันนั้นกองตรงนั้น เสื้อผ้า54 4ถุงร้อย ถูกมากมีรถเข็นด้วย กองเสื้อผ้าขายเป็นขีด ว้าวเยอะมาก กล่องเบนโตะนะ เยอะมากเลย ของส่วนใหญ่จะขายเป็นขีดขีดอุ้ยน่ารักจัง นี่อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยน่ารัก สลักด้วย ของเยอะมาก โกดังใหญ่มากค่ะ เอาอะไรอะนะ อ๋อนี่ไงมีรองเท้าตรงนี้ด้วยมานะ
ตู้ซื้อได้อีพาย นี่พิมพ์
อะไรอ่ะ
นั่นแบรนด์อยู่ในตู้
อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ
1,500
<laughs> อ๋อมีแบรนด์อยู่ข้างในตู้ มานี่ไงอันนี้อะไรอ่ะหลุยส์วิตตองเหรอ
ไม่รู้ว่าหรือแท้
โอ้โห MCM ลด50%แม่เหรอ
น่าใช่
รองเท้าเนี่ย เออ มีกล่องด้วยมีกล่องด้วย กระเป๋าอะค่ะที่นอนมีครบทุกอย่าง เดี๋ยวมาใหม่นะ